สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ไหมซุงค่ะ
ไปสินค้า
วันนี้นะคะ วันนี้เรามาทำอะไรคะ เรามาตลาด เรามาเที่ยวนะคะ วันนี้เรามาซื้อดอกไม้เพื่อที่จะเอาไปใส่ อ่า ไป กันเรียกไปไปไหว้พระที่บ้านนะคะ เรามาซื้อดอกไม้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามาถึงที่ตลาดพอดีเลยนะคะ แล้วก็กับบรรยากาศหมอกตกนะคะ หมอกตกนะคะ <laughs> แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ วันคริสต์มาสนะคะ Happy คริสต์มาสกันทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ มา มาตลาดแล้วก็มาซื้อดอกไม้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปบ้านญาติด้วยนะคะ แล้วก็คือในปีนี้นะคะ คือแบบยังไงอะผู้ใหญ่บ้านนะคะ เขาก็บอกว่าห้ามเรียกญาติพี่น้องนอกหมู่บ้านมากินฉลองกันนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าโควิดก็ยังไม่หายดีนั่นเองนะคะ ก็เลยแบบให้เฉพาะคนในหมู่บ้านเองนะคะ ที่กินเลี้ยงฉลองกันนะคะ ก็ไม่อยากให้ญาติพี่น้องคนนอกหมู่บ้านเข้ามาในหมู่บ้านนะคะ วันนี้น้องหอมก็เลยจัดข้าวซอยนะคะข้าวซอยน้ำคั่วนะคะ แล้วก็ เนื้อหมูอย่างนี้นะคะ เราจะเอาไปแจกญาติๆกันนะคะ ก็เดี๋ยว ไว้ไปดูกันอีกทีนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเดินตลาดกันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปค่ะนะคะ ตอนนี้เรามาถึงตลาดแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเดินดูนะคะ แต่ว่าวันนี้มาไม่ได้เดินเที่ยวนะคะ คือมาเพื่อซื้อดอกไม้อย่างเดียวนะคะ ไป แต่ก่อนนะคะ ข้างนอกนี้ไม่ไม่มีแบบไม่มีใครมาขายเสื้อผ้านะคะ แต่เดี๋ยวนี้มีของมาขายถึงข้างนอกนะคะ ยับมืดลุกแล้ว
ถ้าเดี๋ยวเมื่อสั่งปลาเนี่ย
คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ จะไม่มากเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะไปสั่งปลาด้วยนะคะ ลืมไปนะคะ เพราะว่าจะทำปลาเผาเลี้ยง แขกนะคะ แขกก็คือคนในหมู่บ้านนั่นเองนะคะ ปีหนึ่งเราจะฉลองกินเลี้ยงกันทีนึงนะคะ ซื้อปลา นี่นะคะ เอาเอาปลาดุกเอาปลาดุกหรือว่าปลาแพะ
ซอกลูกเหรอ เอาสี่สิบนะ
นี่นะคะปลาดุกนะคะ
เอานี่แหละสองลูก
ผลไม้
สองลูก
เอายัง
สองอัน
อย่างน่ะถ่ายเจ้าเนี่ยถ่ายอย่างเนี่ย
หาเจ้าเหรอเจ้าทางดีเนี่ยเด้อ
นี่นะ
เฮ็ดเนื้อหมูมันเจ้าห้าสิบสองเจ้า
ค่ะ
ห้าสิบบาท
กำเดียว
สั่งเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูถุงละห้าสิบบาทนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปให้ญาตินะคะ เพราะว่าคริสต์มาสปีปีหนึ่งจะมีแค่ครั้งเดียวนะคะ เราก็ต้องแจกของเอ่อแจกข้าวข้าวซอยนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อหมูนะคะ ก็ญาติญาติหรือพี่น้องหรือแขกทุกคนนะคะ ทุกๆปีเวลามาเที่ยวหานะคะ เราก็จะแจกหมูกันกลับไปนะคะ ให้เนื้อหมูกลับไปกินนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เนื่องจากว่าที่บ้านสั่งเนื้อหมูไว้ไม่ไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็ไม่พอกินนะคะ วันนี้ก็เลยมาซื้อเพิ่มนะคะ เพื่อที่จะเอาไปให้ญาตินะคะ อันนี้ก็คือเป็นสินค้ามาจากประเทศไทยทั้งนั้นเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ปลาดุกตัวใหญ่มากนะคะ ที่บ้านก็เลี้ยงไว้แต่ว่ายังไม่โตเท่านี้นะคะ ที่บ้านที่เลี้ยงไว้ก็ อ่า <laughs> นี่ ตัวใหญ่มาก เจ้าของร้านสวยมากเลยอ่ะ ที่บ้านเลี้ยงไว้นะคะ ก็ยังไม่โตเท่านี้นะคะ ที่บ้านก็มีประมาณห้าตัวโลหรือหกตัวโลประมาณนี้นะคะ ยังไม่โตนะคะ ก็เลยต้องยังต้องมาซื้อกินนะคะ ของเขาอ่ะเลยอ่ะ
ใจ
อ๋อ เนื้อหมูสดๆจากแม่สายใช่ไหม ทุกวันเลยนะคะ อันนี้ก็สั่งมาจากแม่สายนะคะ เดี๋ยวนี้คือไม่มีไม่มีคนแทบไม่มีคนเลี้ยงแล้วนะคะ ก็คือสั่งมาจากประเทศไทยอย่างเดียวนะคะ มันง่ายกว่านะคะ รู้อ่ะ สามโล ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ปลานิล เดี๋ยวจะเอาไปทำเป็นปลาเผานะคะ เนื้อหมูสดเลย โอ้ตัวใหญ่มาก
ไม่คู่ขายมา
ละเอียดกันพี่ นี่นะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะไปซื้อดอกไม้นะคะ ไปซื้อหาซื้อดอกไม้กันค่ะ ไปกันเลย อู้ เอาลูกใหญ่ๆนะ ไปเดินหาซื้อดอกไม้นะคะ
不是那种些面呢，对。
นี่เหรอ โอ้ ข้างในมีคนเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนขายของไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ อ่า มาซื้อดอกไม้ถึงแล้วนะคะ ร้านดอกไม้
อืม
มาซื้อ
อืม
จ้า ได้ครบแล้วนะคะ ตอนนี้กาก็ได้แล้วของกินผลไม้ได้หมดแล้วนะคะ ไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่บ้านญาตินะคะ จะเอาเนื้อแล้วเอาเนื้อหมูนะคะ แล้วก็ข้าวซอยอะไรเนี่ย เราจะไปแจกญาตินะคะ ไปกันค่ะ นี้นะคะเป็นข้าวซอยนะคะ มีข้าวซอยแล้วก็มีผักนะคะ แล้วก็มีน้ำคั่วข้าวซอยนะคะ แล้วก็มีหมูนะคะ ที่เราจะเอาไปให้ญาตินะคะ ทุกๆปีก็ต้องแจกให้แบบนี้อยู่แล้วนะคะ เวลามาที่บ้านอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องให้เนื้อหมูคนละนิดๆหน่อยๆนะคะ ของฝากนิดๆหน่อยๆต้องให้กลับไปนะคะ เพราะว่าอันนี้คือประเพณีของชาวคริสต์นะคะ เวลาคนมาเที่ยว เพราะว่าทุกๆปีคริสต์มาสอย่างนี้นะคะ เวลามีคนเที่ยวมาเที่ยวหานะคะ เราก็ต้องแจกเนื้อหมูแจก ของกินเล็กๆน้อยๆให้กลับบ้านไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะของที่เราจะไปแจกให้ญาตินะคะ โอเคค่ะ ไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังไปที่บ้านญาตินะคะ เพื่อที่จะเอาข้าวซอยหรืออะไรของฝากไปให้นะคะ เพราะว่าปีนี้เขาห้ามเชิญแขกข้างนอกมานะคะ ก็เลยเอามาให้ถึงบ้านเลยนะคะ มาแล้วนะคะ มาถึงบ้านญาติแล้วนะคะ บ้านของป้านะคะ แต่ไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูหลังบ้านดีกว่า ไปไหนกันหมดเนี่ย คำนวณ คำนวณ อ้าวไม่มีใครอยู่นะคะ ทำสวนไว้ อุ้ยสวยมากเลย ไม่มีใครอยู่บ้านเลย น่าจะไปสวนแล้วนะคะ ไปอยู่บ้าน แล้วจะเอาไปให้ใครดีล่ะเนี่ย เราจะเอาไปฝากใครไว้นะคะ ไม่อยู่บ้านเลย ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรากำลังกลับบ้านกันนะคะ เพราะว่ามาบ้านป้าบ้านลุงไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะคะ เขาไปทำสวนกันหมดแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวกลับบ้านกันค่ะ มาเลยถึงบ้านแล้วค่ะ น้องพลอยหอมโชว์หน่อยค่ะ น้องพลอยหอมได้ของขวัญมานะคะ มีมีป้าคนหนึ่งนะคะ ให้ของขวัญปีใหม่น้องพลอยหอมนะคะ แต่ข้างในจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปแกะดูนะคะ ไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะคะ น้องพลอยหอมอยากแกะของขวัญมากแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาแกะกันค่ะ เรามาดูว่าข้างในมีอะไรนะคะ แกะเลย
นี่มันหมดเตะ
เกะฉีกฉีกฉีกอยู่ไหนล่ะ มีป้าคนหนึ่งนะคะ ให้ของขวัญคริสต์มาสนะคะ ให้ของขวัญคริสต์มาสน้องพลอยหอมนะคะ ไม่รู้ว่าข้างในคืออะไร เออ แกะดู
ตัวนี้นั่งเอาใส่สีชาเลย
อ่า
ตัวนี้นั่งเอาใส่สีชาเลย เฮ้ยทันแล้ว
กำกำกำ อ๋อมีนี่เลยเนาะ
ว้าว
ว้าว ยังเต้ ไหนไหนกำ ว้าว มีขนม มีขนมมีขนม โอ้โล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 มีปีโป้ จังเมียวตั้งไหน เมียว อ๋อไม่มีแล้วว้าวพ่อหอมได้ปีโป้แล้วก็ได้ขนมเยอะแยะเลย
อย่างนี้แล้วจ้ะ
เออขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ
เออกินข้าว
อย่างนี้แล้วสามตัว
เออโอเคค่ะตอนนี้นะคะก็มีป้าคนหนึ่งนะคะมีน้ำใจนะคะแล้วก็ให้ของขวัญให้ของขวัญน้องพลอยหอมนะคะนิดๆหน่อยๆนะคะน้องพลอยหอมก็ดีใจมากนะคะก็สำหรับเด็กเนาะเด็กก็ดีใจมากแล้วนะคะโอเคค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องหอมจะขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุบุ
ก็หนึ่งด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วยนะคะ เออ